อันนี้มาแบบงงๆเลยเพราะว่าตอนแรกอะเราสอบติดมหาลัยที่ออสเตรเลียแล้ว
อืม
แต่ติดสาขาเลยว่า food science แล้วในโรงเรียนไม่เคยเรียนเคมีมาก่อนคือเรางงกันการแบบระบบเขามากเลยอะแต่ว่า
อืม
ใดๆคือเป็นความเป็นไปได้หมายถึงว่า
อืม
ถ้าเราได้เข้าไปจริงๆมันน่าจะหนักมากๆแปลว่าเราต้องเริ่มเรียนพื้นฐานเคมีใหม่ทั้งหมดจากที่แบบเราอายุ15แล้วอะเรายังไม่เคยเรียนเคมีมาก่อนเลยอะไรเงี้ยค่ะจริงๆอะสอบติดแล้วแล้วก็ไปดูแบบหอพักเขาเรียกว่าดูออนไลน์แล้วกันตอนนั้นแบบดูออนไลน์ว่าเออเดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ที่นี่นะอยู่ในเมืองนี้นะทุกอย่าง
อืม
settle หมดแล้วเรียบร้อยแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งอยู่ดีพ่อก็ยื่นใบมาจำได้เลยเหมือนนั่งทำอะไรไม่รู้แล้วพ่อก็ยื่นใบมาแล้วก็บอกว่า ลองดูที่นี่สิเป็นมหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่นนะ
อืม อืม
วิธีการสอบเข้าเขาคือเขียน essay เป็นภาษาอังกฤษเขาก็เลยเหมือนแบบอ่ะวางๆไว้นะลองอ่านดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเรา
อืม
chill อยู่แล้วตอนนั้นมันเป็น gap year พอดีเหมือนกับว่าว่างประมาณปีหนึ่งก็เลยอ่ะหยิบมาลองดูก็ได้เผื่อแบบลองเขียนไปดูอะไรเงี้ยแล้วก็คือคำถามเขามัน
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับ academic ขนาดนั้นนะคะเหมือนถามแบบ เกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจอยู่แล้วว่าแบบ เรารู้สึกมีความหมายไงต่อโลกใบนี้อะไรประมาณนั้นน่ะเหมือนเป็นคำถามกว้างๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออ
อืม
ก็น่าตอบดีอะไรเงี้ยก็เลยลองเขียนเช็คแกรม grammar อะไรแล้วก็ เอามาพิมพ์แล้วก็ submit เลยในคืนนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็วันเวลาก็ผ่านไปแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นว่าผ่าน essay ผ่านได้เมลกลับมาว่า essay ผ่านแล้วเขาก็เหมือนอยากให้ไปสอบข้อเขียน
อืม
ที่มหาวิทยาลัยสยามที่กรุงเทพ
อืม
เราก็เลยแบบบอกพ่อว่าเออวันนั้นน่ะจำได้ไหมใบที่เอามาส่งอ่ะ มันผ่านนะอะไรเงี้ยพ่อเลยแบบอ้าวเหรอก็เลยมานั่งดูว่าอ๋อมันเป็นการสอบชิงทุนนะหมายถึงว่าเราสามารถ
อืม อ๋อ
มีการแบบได้รับ ทุนในการศึกษา100%ได้เลยมันจะมีแบบ100% 65%แล้วก็แบบไล่ลงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเออเราก็อยากให้พ่อเราแบบสบายพ่อแม่เราจะได้ไม่ต้องแบบ จ่ายค่าเล่าเรียนเราเยอะอะไรเงี้ยค่ะอาจจะแบบดูแลแค่ค่าอยู่ค่ากินเฉยๆอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะลองดูสักตั้งหนึ่งก็เลยลองไปสอบ แล้วมันยังไม่ถึงขั้นว่าเขาประกาศเลยอะแต่เหมือนคุณพ่อเหมือนว่าเฮ้ยเป็นทุนเหรอ งั้นเราแบบไปยกเลิกที่ออสเลยโดยที่แบบเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะได้ไหมอะไรเงี้ยแต่พ่อบอกว่าได้
อืมอืม
ยังไงก็ได้เราก็แบบในใจเราก็แบบรู้ได้ไงว่าเราจะได้อะไรเงี้ยแต่เราก็โอเคเรารู้สึกว่ามันก็
อืม
คือเรารู้สึกว่ามันสนุกอะกับการทำสิ่งนี้อะไรเราก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่เราเห็นหรือเปล่านะอ่ะลองดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปรากฏว่าผ่านได้100%จริงๆ
อืม อืม อืม
ก็เลยต้องเปลี่ยนประเทศแบบกระทันหันภายในปีเดียวเลยว่าแบบอ้าวต้องไปอยู่ญี่ปุ่นแฮะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เป็นเมืองที่เราไม่เคยไปด้วย ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่อ่ะต้องไปใช้ชีวิตอีกประเทศหนึ่งแหละ
อืม